ถึงแล้วค่ะวัดป่า
ว่าแต่เขาจะเข้ามาให้พรด้วย
เพิ่นให้จอดอยู่หน้าวัด ค่ะฮอดวัดแล้วพี่น้อง เพิ่นบ่ได้ให้เข้าไปในวัดดอกค่ะ ก็ต้องจอดเอาของไว้นี่เดี๋ยวสิมีพระลูกวัดเพิ่นออกมารับเอากับข้าวกับน้ำกับแม่ออกเนาะค่ะเนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยยายลินก็สิพาย่างเข้าไปเบิ่งข้างในจักหน่อยคันเพิ่นอนุญาต
นี่เดี๋ยวหนูขอกดน้ำได้นะหนูลืมเอาขวดออก
It's alright. What else do we need to do?
I
That's it, all done?
That's it. Yeah. I can sing a chant for you if you like.
Yeah. Please.
Yeah.
Okay. Sabba roga vinimutto sabba santapa sabba varamati santo nibbuto ca tvaṃ bhava sabbītiyo vivajjantu sabba rogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
สาธุสาธุสาธุ
Is there a toilet I can use?
How many monk?
About I'd say about 10 monks. And there's a washroom.
มันเป็นเขาจะไปเท่าไหร่
If you go to the, they're in
That one there, yeah.
the main building.
That's fine,
Yeah, just on the corner there.
Okay. Thank you.
About 10 monks, yeah.
10 monk?
Yeah.
And is there a nun or?
Yeah, we have a nun community. They're not here right now. They went to this other monastery.
Oh, I see.
But we do. There's a nunnery just down the street, but they're not here right now. Yeah.
Okay.
We do, yeah.
So another thing I would like to ask, would you mind if I just walk around and taking video just around here and or to see the, but not go in the building, just to see, yeah?
Oh, that's okay. Yeah. It's okay. Did you want to park your car inside?
Oh,
I can lower that.
Oh, really? Okay.
Oh, thank
Wait until he come back then. <laughs> Thank you so much. น้องพิมพ์ถือน้ำหน่อยเดี๋ยวแม่จะ
หนูว่าเดี๋ยวหนูไปกดน้ำที่บ้านดีกว่า
อืม
กดน้ำที่บ้านก็ได้เนี่ยทำบุญละ
ไปพี่น้องยายลินสิพาอันเลาะเบิงเที่ยวชมวัด ที่นี่คือวัดป่าหลวงปู่ชาค่ะ วัดป่าหนองป่าพง สาขาอยู่ประเทศอังกฤษที่ คนไทยหลายๆคนแล้วก็คนต่างประเทศคนอินเดียคนปากีสถานและอีกหลายๆประเทศที่นับถือศาสนาพุทธนะคะ สถานที่แห่งนี้สิเป็นหม่องศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งที่อยู่ลอนดอนแล้วก็อยู่ทุกหนทุกแห่งที่สามารถมาได้เฮาสิมารวมโตกันอยู่นี่เฮ็ดบุญในวันสงกรานต์หรือว่า งานในศาสนา สำคัญต่างๆของประเทศไทยอยู่นี่ก็สิมีคือกันค่ะ บางปีสิมี หลวงพ่อค่ะ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาจากเมืองไทยมาเยี่ยมยามวัดหลวงปู่ชาอยู่เสมอๆค่ะไปพี่น้อง Darling ชิโนชิโน
พี่ทำงานที่นี่เหรอคะ
ค่ะ บ่ จ้ะบริเวณวัดก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง กว้างขวางใหญ่เงียบสงบค่ะ อ๋อดอกไม้เกิดเอาเอง ไอ้นั่นก็คือธาตุค่ะ หม้อง เฮ็ด พิธีสำคัญทางศาสนา พระเจดีย์ ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเด้อพี่น้อง ค่ะ ดีตัวนี้มาดิ เพิ่นเฮ็ดทางเข้าใหม่ตัวนี้พี่น้องแต่ก่อนนี่เป็นทางลูกรังเด้ค่ะ ค่ะ พระสงฆ์อยู่นี่สิมีแต่พระฝรั่งค่ะพี่น้อง ผู้มาบวชใหม่ ก็หลายแม่ชีก็มีแม่ชีก็สิเป็นแม่ชีฝรั่งค่ะพี่น้อง ที่เห็นอยู่นี่คือศาลาปฏิบัติ กิจกรรมของสงฆ์เวลาเรามาเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเข้าไปกรวดน้ำไปหยังก็สิเข้าไปในศาลาใหญ่ตรงนี้ล่ะค่ะข้างใน ปกติแต่ว่าตอนนี้เพิ่น ติดโควิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่ล่ะค่ะป้ายวัด วัดป่าจิตตวิเวก ศูนย์รวมหัวใจ ของชาวไทย ค่ะ
พี่คนเมื่อกี้น่ะ
ตึกนี่สิเป็นตึกสำหรับ ตึกน้ำชากาแฟ ต้อนรับแขก ผู้ที่มา วัดมาวาค่ะพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องร่มรื่น
เดินมาถาม
เป็นตาอยู่
เงาะมาทางนี้ มาทางนี้ มาทางป่านี่
เป็นตาอยู่เด้อพี่น้อง
รถมา
เห็นอยู่ Is somebody come there to help you?
I'll grab someone in a moment.
Oh, I see.
I see one woman, I tell her already, but she don't listen to me.
Okay.
Oh,
Yeah, she just straight on.
yeah.
I just say you have to wait first.
Okay.
Yeah.
She don't listen.
I won't be long. กะสิพาพี่น้องมาเบิ่งวัดป่าวัดหลวงพ่อชานะคะ นี่คือหม่องสถานที่อีกหม่องหนึ่งค่ะ ที่เฮาเอาอาหารเอาอิหยังมาถวายโดยปกติทั่วไปเด้ค่ะ พี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันเฮ็ดบ่ได้ค่ะ เข้าบ่ได้เพราะว่าเพิ่นยังบ่อนุญาตให้เข้าไปในตึกในหยัง ดังนั้นแล้วก็เลยสิเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ ให้พี่ให้น้องเบิ่งบริเวณวัดเนาะค่ะเนาะค่ะ ทริปนี้ก็พามาเบิ่งวัดป่าหลวงปู่ชานะคะค่ะ ว่าคนไทยอยู่นี่ Good morning <laughs> คนไทยอยู่นี่เพิ่นมาวัดไสค่ะหม้องจอดรถจอดลาเงียบเงียบสงบหลายพี่น้องเอ้ยค่ะ นี่คือบริเวณด้านข้างของวัด อันนี้ก็สิเป็นรูปหลวงปู่ชารูปเหมือนเลา ถ้ามาก็สิต้องมากราบเคารพบูชาเลาอยู่นี่ค่ะ เข้าไปบ่ได้ก็ต้องเบิ่งเลาอยู่ทางหน้าต่างเอาค่ะพี่น้อง เงียบสงบหลายพี่น้องเอ้ย อยู่กับทุ่งกับท่าค่ะ วัดเพิ่นอยู่กับทุ่งกับท่าเห็นบ่พี่น้อง เงียบเงียบ <laughs> อันนี้คือด้านหลังของวัดค่ะ ข้างหลังยายรินนี่ บริเวณวัดเพิ่นก็กว้างขวางค่ะพี่น้อง โอ้ มีฮอดหน่อไม้ค่ะ ดอกไม้ดอกหลายหลาย ลอดซุ้มประตู เพิ่นสิตัดฟืนไว้ค่ะ เอาฟืนไว้ถ้าใช้ยามหนาวค่ะ สะอาดสะอ้านเด้พี่น้องค่ะ ค่ะ ยายรินก็มีแนวมาฝากมาต้อน พาพี่น้องมาเบิ่งวัดป่าอันหลวงปู่ชา วัดหนองป่าพงเฮา สาขาอยู่ที่ประเทศอังกฤษ ภาคใต้ของประเทศอังกฤษนะคะ ก็พาพี่พาน้องมาเบิ่งค่ะว่าคนไทยส่วนใหญ่ที่อยู่ประเทศอังกฤษทางตอนใต้นี่ เพิ่นไปวัดไสก็มีหม่องเดียวนี่ล่ะค่ะ วัดก็สิมีหลายสาขาอยู่ แต่ว่าวัดหลวงปู่ชาเฮานี่ก็สิอยู่ทางเมืองโพสมัตเฮาพี้ล่ะค่ะ ขับรถก็ประมาณจากบ้านยายรินมานี่ก็ใช้เวลา 45 นาที ถ้ารถบ่ติดนะคะ ค่ะ พ้อกันคลิปหน้านะคะ อนุโมทนาบุญนำกันเด้อค่ะเด้อ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮง สุผู้สุคน โชคดีสุคนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บาย